สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับครัวสไตล์แป้งนะคะ วันนี้ค่ะแป้งจะพาทุกคนมาทำเมนูผัดฉ่าปลากระพงนะคะ ซึ่งเมนูนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่มีรสชาติร้อนแรงมากๆเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ แป้งฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวสไตล์แป้งด้วยค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าวันนี้สิ่งที่เราต้องเตรียมมีอะไรบ้างค่ะ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะ อันดับแรกเลยนั่นก็คือปลากระพงค่ะ วันนี้แป้งใช้เป็นปลากระพงแบบเนื้อนะคะ ก็คืออย่างนี้ก็จะมีขายตามตลาดเลยค่ะ เราก็สามารถสั่งได้เลยว่าจะเอา2ขีด3ขีดนะคะ เราก็จะได้เป็นเนื้อชิ้นๆใหญ่ๆมา เราก็มาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำค่ะ มะเขือเปราะค่ะ อันนี้แป้งล้างนะคะ แล้วก็หั่นแช่น้ำเกลือไว้นะคะ เพื่อที่เวลาเราผัดจะได้ไม่ดำค่ะ ข้าวโพดอ่อนค่ะ ใบมะกรูดค่ะ พริกไทยอ่อน พริกเหลืองพริกแดงนะคะ หั่นแฉลบ กระชายซอยค่ะ ใบกะเพราค่ะ วันนี้แป้งใช้เป็นใบกะเพราบ้านนะคะ ก็จะใบเล็กๆอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าหาไม่ได้ก็สามารถซื้อใบกะเพราทั่วไปได้นะคะ แต่ถ้าใบกะเพราบ้านเนี่ยหาได้เนี่ยเขาจะมีความหอมกว่าใบกะเพราที่ตลาดนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นพริกแดงตำกับกระเทียมนะคะตำพอหยาบๆ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนี่ก็ขึ้นอยู่แต่ละความชอบของแต่ละบ้านนะคะ น้ำปลาค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ มาค่ะ เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ตอนการทำนะคะ อันดับแรกมันจะเริ่มจากการตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ 2 ช้อนโต๊ะ จากนั้นนะคะ ตามด้วยพริกกับกระเทียมที่แป้งตำไว้นะคะ วันนี้แป้งใช้พริกแดงนะคะ 15 เม็ด แล้วก็กระเทียมครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จะเผ็ดมากนิดนึงนะคะ แป้งก็จะผัดกับน้ำมันให้หอมเลยค่ะ เมื่อผัดพริกกับกระเทียมจนหอมแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปแป้งก็จะใส่เนื้อปลากระพงลงไปค่ะ แป้งใช้เนื้อปลากระพง3ขีดนะคะวันนี้ ถ้าไม่ชอบเนื้อปลาเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเป็น ปลาหมึกเป็นกุ้งเป็นทะเลได้หมดตามใจชอบเลยนะคะ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นหอยก็ได้นะคะ เมื่อใส่ปลาลงไปแล้วนะคะ แป้งก็จะคนแค่นิดหน่อยนะคะ เราจะไม่คนเยอะเพราะจะทำให้ปลาคาวแล้วก็เนื้อปลาเละค่ะ แป้งจะคลุกเอาพริกขึ้นมาสักนิดนึงนะคะ เมื่อเราใส่เนื้อปลาลงไปแล้วค่ะ เราก็จะเติมน้ำนะคะ ลงไปนิดหน่อย ตอนนี้นะคะให้เราผัดด้วยไฟแรงเลยค่ะ หรือว่าถ้าบางบ้านอาจจะใช้ฝาหม้อปิดก็ได้นะคะ เพื่อที่เนื้อปลาจะได้สุกไวนะคะ แต่วันนี้แป้งใช้เนื้อปลาชิ้นไม่ใหญ่มากนะคะ แป้งก็จะไม่ปิด เราจะไม่คนนะคะ เราจะรอให้เนื้อปลาสุกสักหน่อยก่อนค่ะ ถึงจะคนนะคะ จะเป็นการป้องกันเนื้อปลาเละนะคะ แล้วก็ป้องกันไม่ให้คาวด้วยค่ะ นี่นะคะ เมื่อน้ำเริ่มแห้งในเนื้อปลาของแป้งก็จะเริ่มสุกแล้วนะคะ เนื้อปลาเวลาสุกนี่ก็จะขาวนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเนื้อปลาเริ่มสุกนะคะ ขั้นตอนต่อไปแป้งก็จะใส่ผักลงไปค่ะ ก็จะมีมะเขือเปราะนะคะ ข้าวโพดอ่อนค่ะ กระชายซอยนะคะ พริกไทยอ่อนค่ะ ถ้าแห้งเกินไปก็สามารถเติมน้ำได้นะคะ นี่เดี๋ยวแป้งจะคลุกก่อนนะคะ คลุกให้เข้ากันนะคะ อันนี้นะคะของแป้งแห้งไปนิดนึง เดี๋ยวแป้งจะเติมน้ำอีกนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้กระทะไหม้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ แป้งจะเริ่มขั้นตอนการปรุงค่ะ อันดับแรกนะคะ แป้งจะใส่น้ำปลาค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายค่ะ ครึ่งช้อนชา ซอสปรุงรสค่ะ 1ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ 2ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นนะคะ แป้งก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกทีหนึ่งค่ะ ค่อยๆคลุกเบาๆนะคะ เพื่อที่ไม่ให้เนื้อปลาของเราเละค่ะ เมื่อเราปรุงรสได้ที่แล้วนะคะ แป้งจะใส่ใบมะกรูดค่ะ ฉีกลงไป ประมาณ2ใบนะคะ ใบมะกรูดนี่ก็จะช่วยเพิ่มความหอมให้กับผัดฉ่าค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกเหลืองพริกแดงนะคะ ที่แป้งหั่นไว้ค่ะ ลงไปเลย และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ แป้งก็จะใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ นี่ค่ะ คลุกให้เข้ากันอีกทีนึงค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ผัดฉ่าปลากระพงของแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หอมแล้วก็มีรสชาติร้อนแรงมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ผัดฉ่าปลากระพงของแป้งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หอมแล้วก็หน้าตาน่ารับประทานมากๆค่ะ ถ้าเมนูนี้นะคะ เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ แป้งฝากกดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของครัวสไตล์แป้งด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย